ลิลินสวัสดีท่านผู้ชมยังลุงป้าน้าอาก่อนสวัสดีจ้าหนูชื่ออะไรคะ หนูชื่ออะไรลูก ชื่อลิลิน บอกที่ลูกอย่าไปเล่นกาวอย่าไปเล่นกาว ปิดไว้ลูกปิดไว้เอออย่าไปเล่นกาวปิดไว้เออมันมันกาวตัวนี้อย่า ปิดไว้อย่าเอาไว้ท่าเอาไว้ท่าแผล
อาบ
เบนตาดินเอาไว้ท่าแผลลูก
จ้าแหว
เออเก็บไว้ยายเก็บไว้เนาะ หนูเอาหนังสือไปใส่ลูกหนูไปโรงเรียนบ่ หนูไปโรงเรียนบ่ เออหนูไปเรียนน้ำขาวบ่จ้า อืมหนูอยากไปโรงเรียนบ่ ฮะ หนูไปโรงเรียนบ่ ฮะ บอก บอกพี่ป้าน้าอาก่อนดินะลูก ฮะ บอกพี่ป้าน้าอาลุงป้าก่อนเร็ว เร็วลิลิน ไปเรียนบ่ลูก ฮะ นี่นี่ หนูไปเรียนหนังสือท่องดูท่องหนึ่งสองสามก่อน
จับ
อืมท่องท่องหนึ่งสองสามก่อน
ตุ้งตุ้งตาม
เออนับก่อนนับก่อนนับ นับดิ หนึ่งสองสามก่อนเร็ว นับก่อนนับก่อนนักเรียนนับก่อน เอานับนับดูลูกนับดูคุณลบนะ
อ้า
โอ้ยลมกำลังมากจ้ะลูก บรรยากาศ รอบบ้านเนาะจ้ะเนาะ
จิมมี่จิมมี่
สีมั่วๆจักหน่อยนะครับ บรรยากาศไม่ดี บรรยากาศกำลังฝนจะตกเนาะจ้ะเนาะ ลิลินลิลินกินข้าวยัง กินข้าวยังลูก
กินเก่า
กินข้าวจะเยอะยังดูร้องเพลงดิ เฮียถิ่มใสก่อนเร็ว
เอ็มจี กินไหน
อืม มันเฮียถิ่มใสก่อนเร็ว
ชิมไหน
อืม อืม Happy birthday ก่อน
นับตัวตู
อืม Happy birthday to you ก่อน Happy birthday to you ก่อนเร็ว Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you ตบมือไตตบมือหน่อยตบมือหน่อย ตบมือหน่อย
นับตัวต
ต๊ะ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 เอู อ ไอคลิปนี้ก็ไว้เท่านี้เนาะจ้ะเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามอย่าลืมกดกระดิ่งให้น้องลิลินหน่อยนะจ๊ะลิลินหนูลิลินจอมซน อ่ะสวัสดี เอฟ ซี ยังสวัสดีพี่ป้าน้าอาก่อนสวัสดีก่อนนะ ฮะขอบขอบคุณกันจ้ะขอบคุณขอบคุณก่อน
กับกุน
ขอบคุณค่ะก่อนเร็ว เร็วขอบคุณค่ะก่อน ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะก่อนขอบคุณค่ะสวยอย่าไปอมลูกอย่าไปอมสกปรกขี้ไก่ ขี้ไก่
ป้า
ขอบคุณค่ะ จับจุนจ้า เดี๋ยวยายเดี๋ยวยายเปิดให้ไหม เดี๋ยวยายเปิดให้ขอบคุณกันขอบคุณกัน
กุนกา
เออขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
กุนกา
สวัสดีค่ะ
เจกา
สวัสดีจ้าสวยๆสวัสดีจ้าสวย
เจ กา